วันก่อนไปเดินซื้ออาหารพวกแช่แข็งกับเพื่อนมาเจอปลาดอลลี่นะก็เลยนึกถึงเมนูนี้เลยค่ะปลาดอลลี่เนี่ยสามารถทำได้หลายเมนูเลยสามารถเอาไปทำเป็นปลาสเต็กก็ได้ค่ะจะเอาไปชุบแป้งทอดก็อร่อยเหมือนกันค่ะนี่เลยค่ะแต่วันนี้ของแต้มแต้มจะเอามาทำเป็นปลานึ่งซีอิ๊วติดมือมานึ่งถุงค่ะถึงหนึ่งถุงมันจะมีประมาณสี่ชิ้นค่ะขนาดชิ้นปลาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะมันก็จะมีให้เราเลือกซ่องแบบเลยค่ะแบบแหล่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้หรือว่าจะเอาแบบหั่นชิ้นมาก็มีเหมือนกันค่ะวันนี้ของแต้มนะแต้มเอาแบบแหล่มาค่ะเราก็มาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยแบ่งครึ่งเท่านั้นพอค่ะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต้มก็จะมาใส่ในถาดรองแล้วก็โรยด้วยขิงเลยค่ะสามารถใส่แบบซอยก็ได้หรือว่าใส่แบบเป็นแว่นก็ได้ค่ะมันจะเพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวปลาอย่างดีเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็มานึ่งได้เลยค่ะตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาปลาขึ้นไปนึ่งเลยค่ะใช้เวลาในการนึ่งปลาประมาณ
ค่ะ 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 ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีปลานึ่งซีอิ๊วเนี่ยเราสามารถใช้เป็นปลาแบบอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลหรือปลาน้ำจืดก็ได้เหมือนกันค่ะนึ่งปลาทิ้งไว้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยเราก็มาเปิดดูเลยค่ะเปิดออกมาเนี่ยกลิ่นหอมขิงมากเลยค่ะนั่นเนี่ยเราก็จะเอาปลาขึ้นไปเรียงใส่จานของเราเลยค่ะในส่วนของขิงที่เราโรยบนตัวปลาเมื่อกี้นะคะเราสามารถตักออกหรือว่าไม่ตักออกก็ได้เลยค่ะแต่ในส่วนของแต้มเนี่ยแต่มองว่าแต้มจะตักออกไปสักน้อยหนึ่งค่ะในส่วนของปลาเราเตรียมตั้งไว้ก่อนจากนั้นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของผักต่อเลยค่ะที่ใช้วันนี้จะใช้เป็นผักขึ้นช่ายต้นหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้าน้อยหนึ่งเอาซีซันก็จะมีเพิ่มในส่วนของขิงซอยนะไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยค่ะหั่นผักที่ได้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็จะไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปวันนี้แต้มใช้เป็นน้ำมันงาในการผัดเลยค่ะผัดผักโดยที่จะไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะผัดลงไปเฉยๆแค่ผักมันสลดก็พอค่ะใส่ผักขึ้นช่ายใส่ต้นหอมลงไปตามไปด้วยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ตามไปด้วยขิงซอยเลยค่ะหอมขิงซอยมากๆเลยค่ะจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำราดต่อเลยค่ะน้ำราดซีอิ๊ววันนี้ของตำตำจะทำแบบง่ายๆเลยค่ะใส่เครื่องปรุงที่เรามีอยู่ที่บ้านเลยค่ะสำคัญเลยคือต้องมีซีอิ๊วขาวค่ะตามไปด้วยซอสน้ำมันหอยสักน้อยนึงค่ะซอสน้ำมันหอยก็หมดพอดีเลยมีเท่านี้ใส่เท่านี้เลยค่ะนั่นเนี่ยตำจะเพิ่มความหอมด้วยการใส่น้ำมันงาลงไปน้อยนึงมีเหล้าจีนก็ใส่เหล้าจีนลงไปมันก็จะหอมขึ้นไปเลยค่ะแต่คนชอบนะคนไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะแต่วันนี้ตำก็ไม่ได้ใส่ค่ะปรุงรสด้วยการเติมน้ำตาลลงไปใส่น้ำลงไปแล้วก็คนให้ละลายลองชิมรสดูสักทีค่ะถ้าตรงนี้มันจะต้องเข้มข้นสักน้อยนึงเวลาเราไปราดในตัวปลามันจะได้พอดีค่ะชิมรสถูกใจแล้วเอาไปตั้งไฟให้มันร้อนให้มันเดือดสักน้อยนึงค่ะพอมันเดือดหรือว่ามันร้อนได้ทีแล้วเนี่ยจากนั้นเราก็จะไปราดในตัวปลาที่เราเตรียมไว้เลยค่ะราดแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะดูน่ากินไหมคะทุกคนจากนั้นเราก็จะใส่ผักที่เราผัดเตรียมไว้เมื่อกี้เลยส่วนของผักถ้าชอบมากก็โรยมากไปได้เลยค่ะไม่ชอบผักก็ไม่จำเป็นต้องใส่แล้วแต่เลยอันนี้แล้วแต่สะดวกแต่วันนี้ตำชอบขิงเนี่ยตำก็จะใส่ขิงเยอะน้อยค่ะง่ายๆแค่นี้เองค่ะไม่ยากเลยลองทำดูนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ